ไปไปไซมื้อนี่ ไป
ไปโลตลาดบ้านอันย่าง
อืม
ตลาดคำขี้ไก่
บ้านคำคำขี้ไก่ ใส่อีเบ้เด้เบ้
เบ๊ะเด้มาใส่โก้งได้หาป้าแตวถามฮะ
กับอันยางหั่นแหละ
อืม
บ้านย่างคำขี้ไก่ซื้อแว่นตาไหมได้ได้ฮะ
บ่ไปบังอีเบ้
อืม
แว่นตาไหมได้เด้อหางามบ่สีฟ้า
เออแว่นตาไหม
เออ เซนเจ็ด
แว่นตาไหมแต่ว่าเป็นเป็นข่าวได้เป็นแบบแจ้ง
เออแจ้ง
แสนเจ็ด
มันแจ้งแจ้งใส แสนเจ็ด
แสนเจ็ด
อืม
มื้อนี้พากันไปบ้านคำขี้ไก่
อืม
ฝนตกบ่มีเวียกอยู่เฮือนก็เลยพากันออกไปลิ้น
พาอีเบะเลาะ
พาอีเบะเลาะอีเบะอยากไปไปย่อ
เราอยากเลาะ อืม ก็พาอันบักเกินเลาะนี่
อันคูเกิล คูเกิลเด้คูเกิล
อืม เด้
เกินได้บายบายดูบายบายพ่อจอดดู
โอ้ส่องเหรอ คูเกิลเด้ย
บายบายนี่
บายบาย อันนี้ไอ้เกนเด้
เกินได้บาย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 
บายบาย
เออ
บายบายประจอดแจ้ว
เออ เออ ไหนล่ะ
มันเซ็งขนาดบักอันนี้บ่เบิ่งฟ้าเบิ่งไฟ
นั่นแหละ
เอาเว้าได้ก็เว้าเนาะฝนตก <laughs> เดี๋ยวนี้ถ่าย
รถคนใด
ให้เบิ่งบรรยากาศกำลังออกไปบ้านคำขี้ไก่
ว่าอยู่ หน้าบ้านเฮาเองเต็มแฉก
ออกไปหาซื้อ
เข้าเลยบอก
กบซื้อเขียดซื้อหอยซื้อกระปู
อืม
ซื้อ
อยากเข้าเลย
สัตว์น้ำเอ่อช่วงน้ำท่วมเนี่ย
อืม
เนาะกำลังฮอต
ยากเบิดเลย
ราคาโพนพิมพ์
เอาใจแล้วนี่
ทางก็จากเพหลายได้ช่วงในยามฝนเด้
อ่า
ไปเวียงจันทน์เนาะ
โอ้น้ำท่วมบ่
เออน้ำท่วมหลายลืมถ่ายเอาบ่ทัน
บ้านเฮาน้ำโอเค
คุมเยอะเด้อคุมเยอะ
คุมคุมหลายแปลว่าคุมเยอะหั่นนะเออ
เออ
อยากมืดฝนหน่อยหนึ่งพี่น้องเวลาเบิ่งมันจะเป็นโมเป็นมืดๆดำๆเออมืดฝน
คุมเยอะ เพราะว่ามันมืดฝน มืดฝนพายุเศร้ากับมา
เอาพาอีเบะไป
ใจประสงค์
เออ
ไปซื้อหอยซื้อปูปลาเขียดตบป้าปลาเก้น
ใจประสงค์แล้ว เออ
ตบจักสิบเทื่อนี่
หน้าพันจิก
เออมีมีเงินห้าพันกีบบ่เบะเออ
บ่ได้เอาเงินแล้วมา
ใส่เบะเงินห้าพันกีบเอามาโซ่เบิ่งดูหะ
ใช่ละ
อ่าจักสิได้แล้วจักว่าลืมเอามา
เอาไปโชว์ให้พี่ช้างบอก
อ๋อกระโซ่แล้วห้าพันกีบเนาะได้ไปแตก
ห้าพันกีบเฮ็ดพาสปอร์ตได้ปู
เออได้พาสปอร์ตไปแลกได้หลายล้านเติบได้ห้าพันกีบ
อืม
ที่ใดละบ่เห็นละ
อืม
แม่ค่อยคิดว่าห้าพันกีบเป็นห้าพันบาทได้เราคิด
อืมเฮ็ดพาสปอร์ตก็ได้กว่าหาแพง
เออเฮ็ดพาสปอร์ตก็ได้หกพัน
เบะ
กีบเราเอา
เฮ็ดพาสปอร์ตเฮ็ดเท่าเด้อก็ บ่เบะ
อยากจะไปไว้ใส่ละ
บ่เบะ
แล้วเนี่ยนี่ค่ะพาสปอร์ตเดี๋ยวนี้เฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วนี่เบะ
เฮ็ดพาสปอร์ตนะ อ่านกันนั้นว่าเฮีย
นี่ พาสปอร์ตเจ้าหาค่อยเฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วนี่
มูมูลค่าเท่าไหร่
บ่เท่าเด้อพาสปอร์ตเฮ็ดฮะ
เอาไว้
จักเละจักน้ำอีนางน้อย
หกพัน ฮะ หกพันกีบบ่หกพันบาท
พันกีบนี่แหละพันบาทนี่มาแต่ใส่
เออ
หกพันกีบเพิ่น
หกพันกีบเฮ็ดพาสปอร์ต
มัน
เออ
หกพันกีบ
ทางนี้เลขสี่สิบสามทางเลขที่สิบสามแต่ว่าไปทางสวรรณเขตตัวนี้เขตถ้าแขกออกไปสวรรณเขตเนาะสิออกไปบ้านคำขี้ไก่ไปตลาดน้อยช่วงนี้เพิ่นคือสิเอาแนวเครื่องอยู่ให้อยู่นามาขายแล้วก็
ออกกำลังขี่เนาะ
ทางเป็นขุมขนาดนี้เลย
เลยพากันขี่รถออกไปเบิ่ง เนาะทางเป็นขุมบ่เบะอดเอา
อยากตีอีกได้บ่อีละยับมาไกลเดี๋ยวนี้นี่อ่ะมาสิอีกนี่
อืม ใช่แต่ถ้ากันนั่งยิ้มเดี๋ยวเนาะ
เออ เอออีกไม่ได้นึกว่าเออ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 
ไผรถสูงกับปุ๊บนะ
โอ้ทางเพหลายแล้วนี่
แม่นอยู่บ่ป้าฮะ
จะไอ้บ่ว่านนี้มาแต่เวียงจังหวาจนฮอดดึกเนาะ
ว่า
ออกแต่เวียงจันทน์สิบ
เอา
ปัด
โมง
อยากหอม
ซักลายอีกนะ
ฮอด
ไอ้ยูซักให้
ท่าแขก พอดีเก้าโมงครึ่งเมื่อคืนนี่เก้าเก้าโมงกลางคืน
นี่
เป็นอะไรเลยเนาะ
จับเด้อจับ
อ๋ออยู่ทางหน้ามุมมุมมัมมัมมาเนี่ยบ่แม่นรถต่ำกันบ่แม่นแล้วนี่
เกิดเหตุ แม่แน่เกิดเหตุสนอ
เพราะว่าเห็นสงบสุขกองรอนอ้อมรถอยู่เนาะแม่นแล้วเนาะรถต่ำกัน
ป้าดิคนดู
เออแม่นแล้วต่ำกับรถขาวๆมามับนี่แหละนี่ Fortuner
เออ ฟอร์จูเนอร์ใส่
โอ้แม่นรถจักรเลยเนาะ
ใส่สมบูรณ์ต่ำกับรถจักรหาง
อ่า
อื
รถอันนี้ตำก้น
ม
เอ
บ่รถอันนี้ต่ำ
แน่นี่
เออโอ้
อแล้วรถ
ก้น
รถรถฮุนไดต่ำก้นอีก
รถหุ่นใดต่ำก้นอีกโอ้
บุ้มเลยเนาะ
บุ้มเลย
โหเลย
เอาแสดงความเสียใจนำแล้วก็ค่อยไปค่อยมาเด้อพี่น้องเด้อ
รถจักรกับรถจักรบ่ รถจักรกับรถจักรบ่ตับ
ให้ได้
แม่นบ่
ตำกระยาคะแนนว่าอย่าสู้เจ็บอย่าสู้ตายเนาะ
จะไปตามตัวนะ
รถจักรกับรถจักรเนาะตามเดียว
เออ
มันเบะกันแบบนี้แหละ
แม่นรถจักรกับรถจักรอันนี้รถเพเนาะแบบรถไอ้จอดเลยได้นี่เพนี่โอ้ยรถแบบเดียวเลยพี่น้องเดียวแล้วนี่เนาะรถเพเพอยู่แถวบ้านนาบวบ
แบบเดียวแหละ
มีเบิดเลยยังทาง
โอ้ทางเนาะทางเพหลายขนาด
โอ
เนาะเฟิงนอน
้อืมอืม
เออทางเพหลาย
อยากพี่นางจำเจี้ยว
อยากขี่หนังเนาะมากกะ
อันนี้ไปใส่
ซื้อตู้เย็น
เบ้
นอนี่โอ้ซื้อตู้เย็นเมื่อเนาะ
ซื้อตู้เย็น
เออ
เสียงสงสัยเมื่อแถวโคกสร้างเสียงแรงพุ่นละ
บ่บ่คุกสร้างบ่มีดอกแบบนี้ฮะไทยบ้านนอก
โอ้เนาะกะยาแล้วกันอยู่ในอยู่
เขาไปหูซ้ายตู้เย็นสองชั้นเด้
อยู่ในอันวิดีโอได้มันบ่ลึบล่ะอ่าอันนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดทางเด้อนี่
เจ้าหน้าใจโคกสร้างไป
กำลังเฮ็ดทางนะนี่ <laughs> นี่
มีใจเด้เบ้าเด้ใจโคกสร้างก็นั่งอยู่นี่แหละใจโคกสร้าง
โอ้ เพิ่นกำลัง
เอ๊ะจะไหนทาง
เจนมึงรถนี่เจน
ปีนปิ้น
เกณฑ์เกณฑ์รถรถน่ะรถ
เกณฑ์
เด้
หยังอันนี้ไอ้รถหยังอันนี้รถหยังรถหยัง
เบิ่งไหนมัน
รถหยังซื้อรถหยังรถนั่นนี่
จะได้มันเว้าเพิ่นพากันเล่น
รถอีหอ
เออที่อ๋อ
รถพ่อเบิดหัวรถแมคโครจะว่าเดสะรถแมคโคร
รถอีหอ
แม่นบ่เอ้าบ่แม่นรถแมคโครบ่เมื่อกี้นี่ฮะรถแมคโครเออรถตัก
อ้าวฮอดบ้านนาบวบแล้วบัดนี้เนาะฮอดบ้านนาบวบ
รถตัก
ไม่ค่อยว่ารถตัก
รถตักรถทางหลังฮะ
ก็ไม่คั่วมันอะไร
อืม
เออนั่นแหละ
โอ้เจ้าก็ฮู้นะเบะ
สีรถผู้เฒ่าเกณฑ์ผู้นั้นผู้นั้นแน่
กายบ้านนาบวบมาประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ยเราจะทางลำบากยาก
สับปะรังเค
ทางนี้เป็นเป็นขุมสุดๆเลยเนาะไผรถน้อยให้ระมัดระวังเด้อมาทางนี้เนาะ
อ้าว
เอาอดเอาบ่เกินปีหน้าทางเฮาก็สิแล้วเนาะ
เฮงกว่านี้
<laughs> เฮ็ดกูเฮงกว่านี้บ่
เออ
บ่ว่าดอก
สิไปใช้เดี๋ยวนี้
กะเจ้าก็เฮ็ดมาอยู่เนาะ
เบิ่งไงนี่
อืมสลังเจ้าล็อกบ่
อ่า
เอาเอาปีหน้าเฮงกว่านี้พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจับเด้อจับเด้อ
โอ้โอ้ตำตำโอ้มั่นใจ
อย่าไปจุยังวะ
เพียงกระดักกระโดด
กันนี่ก็บ่ได้แล้วเนาะกันนี่
ขนาดรถนี่ก็ยังบืน
เออ
ฝนตกลิ้นพัดรถเที่ยวเนาะเดี๋ยวมันก็เปื่อยลงเปื่อยลงไปแล้วทีนี้
เนาะกระเทินสิรถน้อยใด
โอ้ตัวนี้แห่งขุมลึก
เออ
ป้าโอ้ยาวเลยได้
เออ
เป็นทางยาวเลยได้
สับปะรังเค
ป้อทางเพหลายกว่า
เออคันบ่ออกมาเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าว่าเพเพเกิน
มา เออ จับเด้อลูกเด้อจับเด้อ
เออเพเกิน
เกิน เกินจับจับนั่งลงลูกโอ้จับจับจับนี่จับนี่
อืมโอ้โห
เออเออ
อ่าฮอดบ้านนาโดนโอ้งัวหลายเนาะอัมโบอัมโบเด้ออัมโบ
หอมแก้มมาแม่แน่ หอมแก้มแม่หอมแก้มอุ้ยยุ้ย
แถวนี้ยังเขตอัน
หอมแก้มอุ้ยยุ้ยแน่
เทศบาลบ่แม่นเทศบาลเขตเมืองท่าแขกได้เขตนี่
สัญญาณใส่เลย
อ่ะจะจะ
จนฮอดนาสะอาดเนาะเป็นอันน่ะเขตเมืองท่าแขกเขาเอิ้นเนาะก็บ่แม่นเทศบาลเนาะออกมานอกแล้ว
เอามันมันคือว่าพี่
เห็นพี่บะเห็นพี่บะ
ว้า
เออโอ้ยมันก็เว้าเห็นป่าล่ะ
เออ
ฝาก
มันเย็นแล้ว
ฝากบอกอันพ่อจอดดูอันไปบ้านคำขี้ไก่บ่แม่
เอายังบ่ได้
เว้าดูอ่ะ
เอาไว้
บายบายอีไก่
ขี้เออบายบายขี้ไก่
เออ คำบ่เป็นเนาะคำบ่เป็น
อัน ขึ้นฮอดพ่อจอดบ่
คิดฮอด
กินฮา
บ้าน
คิด
แม่
คิดฮอดแฮง
ฮอด
หัวบ้านพ่อเงียด้วย
คิดฮอด
กินฮอตแห้ง
เออ
ซื้อซื้อซื้อพ่อวิเกนอะไรซื้อพ่อไอวิเกนอะไร
ลุงก๊อต
ลูกก๊อต
ดุกอด
อือซื้อแม่ได้ซื้ออะไร
ดูแม่
มานาง
ป้านางน้อย
ป้ายังน้อย
<laughs> ฟานางน้อย
นรกนรกว่าได้ไหมว่าได้ไหมนรกอ่ะ
นายก
เดี๋ยวนี้กำลังพาอันวิเกนเหลนเนาะบ่แม่นหลาน ลูกของหลานชายจอดออกมาบ้านคำ
เออ
ห้ามกัน
ขี้ไก่เนาะจะน้อยฮอดแล้ว